ลูกทุ่ง คนธนบุรี
เย้ บรรยากาศอบอุ่นเสมอครับผมกับรายการชลบุรีวาไรตี้
วาไรตี
นี่นะครับยังอยู่กับเราสองคนแล้วก็รวมไปถึงพี่ดำรงวงทองด้วย
้ ค่ะ
นะครับจัดมาใครอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันนะครับกับรายการของเราเนี่ยฮะกระหน่ำกันเข้ามาเยอะๆนะฮะเพราะในนี้เขียนไว้บอกว่าให้เขียนว่ากระหน่ำส่งกันเข้ามาเยอะๆนะฮะสี่แปดต่อหนึ่งสองห้าครับผม
ค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปตามนั้ นอ่า ส่งมาพูดคุยกันได้นะคะส่งมาเยอะๆแล้วกันอ่า
จัดไป ครับผมนะฮะและเมื่อกี้นะครับคุยค้างกันถึงอัลบั้มใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่นำเพลงของพี่ยอดรักสลักใจเนี่ยมาร้องนะฮะทำทำนองใหม่นะครับทำดนตรีใหม่ด้วย
อ่าไม่ทำหรอกทำดนตรีใหม่
ทำดนตรีใหม่นะครับเออนะฮะจัดไปนะครับมี
ทำดนตรีใหม่อ่า
สิบสอง เพลงด้วยกันอัลบั้มนี้
ครับ
ครับผมนะฮะใช้หลักอะไรในการคัดเลือกเพลงครับเพราะเพลงของพี่ยอดรักเนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะแยะมากมายเลย
เยอะใช่แล้วคัดทำไมถึงมาเป็น
อืม
ฮะ
อัลอัลบั้มชุดนี้จะ
สิบสองเพลงนี้
ครับ
คัดเพลงแบบว่าเพลง ถ้าเป็นเพลงที่ดังแล้วดังสุดๆผมจะอ่าไม่ไม่เลือกเข้ามามาก
ครับ อืมเอามาเฉพาะบางเพลง
ค่ะ
บางอ่าคัดเฉพาะบางเพลงที่ว่าอ่าดังแบบตกสำรวจเนื้อหาดีร้องดีเพลงเพราะ
ครับผม
อืม
เงี้ย
อ่าฮะดังแบบตกสำรวจนี่ก็คือเพลงมันเพราะ
เหมือนมันกับ อ่าแบบเกรด A เกรด B เกรด C อย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีบางทีเพลงดีเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดอย่างเงี้ย
อ่
ครับ
ก็เอามาร้องใหม่
าค่ะ
นี่นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่ที่พี่ดำรงชอบอยู่แล้ว
อืม
นะครับตรงนี้นะฮะจัดไปนะครับเพลงนี้วางวางจำหน่ายมีมีตอนนี้วางจำหน่ายหรือยังครับ
ตอนนี้ก็จำหน่ายบางทีก็ไปจำหน่ายหน้าเวทีแล้วแต่ว่าอ่าบริษัทจัดจำหน่ายเนี่ยกำลังกำลังจะเริ่มจัดจำหน่าย
ครับ
อื
อ๋อ
น่าจะเป็นเดือนกุมภานี้แหละ
ม
นะครับตอนนี้นะครับอัลบั้มชุดนี้ได้ทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์ใครเป็นโปรดิวเซอร์ใครเป็นนี่ให้ครับ
ท่านไหนคะ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์เองด้วยแล้วก็พี่ไก่เจ้าของบริษัทชวนชมโปรโมชั่นด้วย
อืม
ครับผมนี่ก็คือสังกัดที่ที่พี่ดำรงอยู่ในตอนนี้เลยนะครับชื่ออะไรนะฮะ
นะ ใช่ครับ ชวนชมโปรโมชั่น
ชวนชมโปรโมชั่นอ่าแล้วสิบสองเพลงนี้พูดถึงว่ามีแบบว่ามีความพิเศษแล้วก็แตกต่างยังไงบ้างกับของพี่ยอดรักอ่า
ชวนชมโปรโมชั่น ครับ
อ่าความแตกต่างน่าจะเป็น ดนตรี
ครับ
ค่ะ
คือคือจะ arrange ไม่เหมือนเดิม จะเปลี่ยน
ค่ะ
ดนตรีโซโล่หรือว่าลูกเล่นอ่าอย่าง สมมุติเครื่องเล่นดนตรีในยุคนี้การอัดเนี่ยจะเป็นในยุคปัจจุบัน
ครับ
แต่แต่ถ้าไปฟังของพี่แอลต้นฉบับ
ค่ะ
ก็จะเป็นย้อน ดนตรียุคยุคเก่า
ยุคนู้นอ่า
อ๋อนะฮะตรงนี้ครับแล้วสิบสองเพลงนี้นะครับมีถ่าย
อืม
เอ็ม วี หรือว่าถ่ายอะไรเสร็จ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
ครบหมดแล้ว
รอปล่อยอย่างเดียวนะครับใครที่ซื้ออัลบั้มตอนนี้ไปนะฮะถ้าสมมตินะครับไปเจอพี่ดำรงเนี่ยก็ถือว่าสิบสองเพลงเนี่ยมีมีถ่ายเรียบร้อยหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เบรกก่อนเนี่ยเราได้นำเพลงนะครับมาเปิดให้แล้วด้วย
ภาพภาพสวยมาก
เจ๊
เอ๊
แม่เมเมจะ
มีถ่ายทำอะไรเรียบร้อย
สวยมากต้องบอกว่าสวยมากนะครับ
จริงๆจะสวย
แดนเซอร์ครับผมเต้นข้างๆสวยมาก
นะ
<laughs> นี่
ครับ
สวยเลย
ถ้าถ้าพูดถึงแดนเซอร์
คนร้องก็หล่อ
เอ้ย
ครบแล้วขาดอย่างหนึ่ง
ไป ไปกันไปอะไรฮะ
ถ้าอยากจะดีกว่านี้
ฮะ
ต้องนางเอก
นางเอก
นางเอก เอ็ม วี ค่ะ
นางเอกอ๋อก็ไปหาได้ครับผมพี่อ๋อ
ได้ โปรโมทกันเองหน่อย
อ๋ออุตส่าห์ไหว้พงกพงกนะฮะเออก็ไปหาได้นะครับตามสยามครับผมตรงนี้นะฮะจัดไปนะครับสิบสองเพลงนี้นะครับชอบ
ใช่
ครับ
เพลงไหนมากที่สุดครับพี่ดำรง
เพลงที่ชอบเป็นพิเศษอยู่เพลงหนึ่งก็เพลงแผลรักสลักใจ
แผลรักสลักใจ
แต่รักสลักใจ
อ่าฮะเพราะว่าเป็นเพลงที่ตอนที่พี่เริ่มหัดร้องเพลงใหม่ๆอ่ะตอนที่ยังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียงหรือว่า
นะฮะ ครับ
ตอนที่ร้องเพลงตามวงอิเล็กโทนอ่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่
ครับ
รู้จักเพลงเนี้ยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เอาเพลงเนี้ยมามาร้องบนเวที
อ่า
อืม
อืม
นี่นะครับ
ก็เลยเอามาเลือกมาในอัลบั้มนี้ด้วย
นะฮะไหนๆก็นะฮะเอ
ใช่
<laughs> สักหน่อยได้ไหมคะสักนิด
อ นะครับ
ได้ครับ
หนึ่งอ่าแผลรักสลักใจ
ครับผมจัดไปฮะ
เป็นแผลในกายแค่ไหนทนได้แต่แผลรักปักดวงใจพี่ทนไม่ได้หรอกนะรักเอ๋ยไม่เคยจะสมอุราชีวิตเจียนบ้าเกิดมานี่ทุกข์ใจ
อืม
โอ้โหนะฮะ
โอ้แล้วน้ำตาลเอ๊ะเขาเรียกอะไรมดขึ้นน้ำตาลมันมดขึ้นน้ำตาล
<laughs> มด เดี๋ยวก่อนมดขึ้นน้ำตาลน้ำ
มดขึ้นน้ำตาล มดขึ้นหวานอย่างกับน้ำตาลจะพูดอย่างนี้สองคำรวมกันหลากหลายมากจะบอกว่าหวานมากอะไรอย่างงี้
เออนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่ที่ชื่นชอบที่สุดเลยอัลบั้มนะครับนอกจากนั้นยังมีเพลงช้าเพลงเร็วกี่เพลงอะไรยังไงฮะสิบสองเพลงนี้
ครับ มีเพลงที่หลายคนรู้จักเพลงรักเผื่อเลือก
ครับ
ค่ะ
โชคดีที่รักลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน
อืม อ๋อเออนี่นี่เคยฟัง
ยิ้มให้คุณ
ครับ
ยิ้มรอยนี้ให้
อืม
คุณยิ้มละมุนให้คุณคนมอง
โอ้โห
เออ
อย่าเรียกว่าเสียงหวานอย่างเดียว
ครับผม
พี่ดำรงคือแบบสายตรงสายตาเวลาส่งมาโอ้ ยเขินเลย
inner inner คือคือแบบพี่ดำรงเนี่ยเขาจะร้องเพลงแบบสไตล์นี้มาอยู่นี่
เผลอใจรัก เกิดเกิดทันมาเผลอใจรัก
ค่ะ สักสักนิดได้ไหมคะ
เผลอใจไฟปองจึงมองมน
อื
เสียดายที่เกิดมาจนอ่าเนี่ย
ม โอ้โหนี่แต่ละเพลงนี่นะฮะก็คือแบบเป็นสไตล์นี้เลยสำหรับพี่ดำรงคือเป็นโลโก้ของแบบเพลงแบบกุ้มกิ่มแบบเพลงรักแบบน่ารักน่า
อ่า อ่า
น่ารักน่ารักหน่อย
รักอย่างงี้ส่วนใหญ่เคยมีเพลงไหนที่เป็นแบบเพลงช้าๆแบบซึ้งๆแบบเจ็บปวดที่สุดในใน
ใช่
เศร้า
มีเพลงอะไรของพี่ดำรงเคยร้องไหมฮะที่เรียกว่าแบบเศร้าๆสุดๆอ่ะ
หมายเพลงตัวเองหรือว่าเพลง
เพลงตัวเองครับผมเพลงตัวเอง
เพลงยังรักเสมอสิ
ยังรักเสมอ
หากไปแล้วเธอมีสุขฉันจะไม่ปลุกเธอจากภวังค์สวรรค์
ๆ
นะ
อืมนี่
อืม
เพลง
นี่นี่เศร้าแล้ว
นี่เศร้าแล้ว
ครับผมร้องไปยังปิ่มสุขเลยหมายถึงว่าเออเธอจากไปแล้วแต่ว่าฉันก็ยังเออธรรมดาธรรมดา
<laughs> ก็โอเค
แต่มันต้องต้องฟังให้ครบ
อะไร
เออนะฮะ
ฟังให้ครบ
ตรงนี้นะครับ ใครอยากจะนะครับไปติดตามฟัง search เลยเนาะในยูใน YouTube มีหมดเลยพี่ดำรงวงศ์ทองก็มีทุกเพลงทุกอัลบั้มที่แบบเรียกว่าเป็นเพลงชื่อดังเลยทีเดียวนะครับ
ได้ครับมีมี ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีความสนุกแล้วก็ความมันของพี่ดำรงวงศ์ทองกันต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันกับพวกเราสองคนได้ได้ธนบุรีวาไรตี้
ค่ะ วาไรตี
ลูกทุ่ง ธนบุรี
เสียดายนะ เพลงนี้พวกผู้ชายไม่ได้ฟัง แต่พวกเธออะก็ฟังหน่อยก็แล้วกันนะ
มาแล้วจ้าสาวๆ
เออมึงสั่งรอไว้เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงส่งเมียเสียเวลาชิบเป๋งว่ะ
เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้รับฟัง สิ่งที่ผู้หญิงเขามีเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายงี่เง่าเขาอกเข้าใจไม่ได้สักอย่างบางคนแย่จังบ่อยครั้งเอาแต่ใจตัวผู้หญิง ก็คล้ายกาแฟ จะอ่อนหรือแก่ก็ต้องอดทนคนให้ทั่ว รสชาติกลมกล่อมทั้งหอมทั้งหวานให้มันชัวชัว ต้องกวนกันก่อนจะร้อนหรือเย็นอย่าเห็นแก่ตัวถ้าคนไม่ทั่วกินไม่อร่อย ผู้หญิง ก็คล้ายรถยนต์ จะใช้ให้ทนต้องวิ่งถนนยางมาต่อย ต้องตั้งสติก่อนจะสตาร์ทชาร์จไฟกันหน่อย ละมุนละม่อมทนุถนอมใช้กันค่อยๆขับเร็วขับบ่อยน้ำมันก็เปลืองเครื่องก็พัง เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่างผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้างผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ
กาแฟเมียชงกับกาแฟเด็กชงอ่ะมึงจะกินกาแฟอะไรวะ
มันอะไปติดเด็กร้านขายกาแฟสด ทำไมฉันจะไม่รู้ จริงเหรอแก
ไม่อยากจะพูดว่ะมาว่ามันเป็นของตาย แต่มันเป็นของตายจริงๆนะเว้ย
เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่า ง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ
ทำไมแกไม่เลิกกับมันวะ ลูกแกก็ไม่มีอ่ะ
กูถามมึงจริงเหรอวะ มึงไม่เคยรักเคยสงสารเมียมึงบ้างเหรอวะ
เออ เออ ระวังมันจะสายเกินไปนะเว้ย
เออ
ฉันสงสารมันว่ะ
ฮะ สงสารมันเนี่ยนะ
สมเพชมันด้วย ถ้ามันไม่มีฉัน แล้วมันจะอยู่ยังไง พ่อแม่พี่น้องมันก็ไม่มี ทุกวันเนี้ย ก็เมาเหมือนหมาทุกวันอยู่ละ ผู้ชายอย่างมันน่ะ จะคิดอะไรเป็น
แล้วมันจะคิดมากทำไมวะ ชนแก้ว
เออ
อีกอย่างนะ มันก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอก ขนาดหมอสั่งห้ามมันแล้ว มันยังไม่ยอมหยุดเลย ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ ไหนจะผู้หญิงอีก ไม่เป็นมะเร็งก็คงเป็นเอดส์ตายสักวัน ฉันจะทนจนถึงวันนั้น เพราะยังไงซะ สมบัติทุกอย่าง ก็ต้องตกเป็นของฉันคนเดียว
เพลงนี้ น่าเสียดาย ผู้ชายไม่ได้รับฟัง สิ่งที่ผู้หญิงเขามีเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง
ท่านสามารถรับชมสาระความบันเทิงผ่านทางแอปพลิเคชันธนบุรี เอฟ เอ็ม เพียงท่านพิมพ์ค้นหาคำว่าธนบุรี เอฟ เอ็ม ได้ทาง App Store และ Play Store แล้วกดติดตั้ง ท่านก็จะได้รับชมความบันเทิงจากรายการต่างๆ พร้อมให้ทุกคนดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ฟรี
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
เย้ กลับมาอยู่กับพวกเราสองคนนะครับพี่เอเอแล้วก็น้องไผ่นะครับรวมไปถึงนะครับอ่าพี่ดำรงวงทองด้วยนี่
เย่ โอ้โห ค่ะ
นะตอนนี้นะครับก็นะใครอยากจะพูดคุยกับเราอย่าลืมนะฮะเบอร์เดิมนะครับ
มาเลย
สี่แปด หนึ่ง สอง ห้า ส่งเข้ามาเลย เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับจัดมาเยอะๆด้วย
ค่ะ
ครับผม
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายเบรกสุดท้ายแล้วเร็วมากๆเลยอ่ะ
เร็วมากนะฮะบอก
เนาะ
เนาะ
แล้วน่าจะคุย
เวลาผ่านไปเร็วมาก
คุยกันสักสองสามชั่วโมงนะครับเพราะ
ตามนั้นเลย <laughs> เมื่อเบรกที่แล้วเราเพิ่งคุยถึงเพลงไปอัลบั้ม
<laughs> ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ครับ
ไป
อ่าถึงไหนแล้ว
ค่ะ ถึงไหนแล้วเพิ่งจบเรื่องอัลบั้มไป
ถึงจานครับผมเมื่อกี้
ถึงจะ
ถึงจ้า
การล้างถ้วยล้างจานกันอยู่เมื่อกี้อยู่ข้างหลังเลยนะฮะตรงนี้นะครับก็คุยถึงเพลงนะครับว่า
<laughs> แล้ว
อืม
ชอบเพลงไหนแล้วก็มีหลักอะไรในเรื่องของการคัดนะครับสิบสองเพลงนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคืออ่าค่ายที่พี่ดำรงอยู่ชื่อค่ายอะไรนะฮะอันนี้
อืม
ชวนชมโปรโมชั่น
ชวนชมโปรโมชั่นเป็นยังไงมายังไงที่ได้มาอยู่กับค่ายนี้มาร่วมงานกับค่ายนี้
ชวนชมโปรโมชั่น
ก็เป็นค่ายเล็กๆน้องใหม่นะ
ครับผม
ตอนนี้ก็มี มีดำรงวงทองมีเด่น
ครับผม
ค่ะ
เด่นชัยสายสุพรรณ
อืม
ก้องชิโนไทย
ค่ะ
ครับ
ซอเกษตรวิสัย
ว้า
นะมีศิลปินอยู่แค่นี้แล้วก็เป็นค่ายซึ่งทำเพลงมา
ครับผม
สองสามปีที่ผ่านมานี่แหละ
ครับนี่นะฮะ
อืมค่ายน้องใหม่เลยทีเดียว
ซึ่ง พี่ก็มีอัลบั้มอยู่ในค่ายนี้ประมาณ สามสี่ ชุดแล้วนะ
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
อืม
นี่คือคือพี่ดำรงเป็นแกนนำเลยสำหรับค่ายนี้
ครับ
นะครับผมตรงนี้นะฮะชวนชมนะครับโปรโมชั่น
อ่า
นะครับก็ศิลปินก็เรียกได้ว่ามีแต่คุณภาพไม่จำเป็นต้องมีมีมากมายนี่
ไม่ต้องเยอะเขาเรียกว่ามีน้อยแต่เต็มที่อ่า
ตรงนี้ นะครับนะฮะได้ข่าวว่าบริษัทนะฮะสำหรับอ่าชวนชมเนี่ยนะครับมีมีจัดงานจัดงานอะไรอย่างนี้ด้วย
รับจัดงานด้วย
ครับมีครับก็จัดงานเวทีคอนเสิร์ต
ครับ
ค่ะ
แดนเซอร์แสงสีเสียงครบนะใครที่อยากจะ ได้ก็
ครับผม
ค่ะ
ติดติดต่อไปได้
อ่าฮะนี
ติดต่อได้นะคะเชิญชม่
อ่าเบอร์ผมนี่แหละศูนย์แปดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับผมนะฮะติด
สามเจ็ดห้า สองสองสี่หนึ่ง
นี่ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่เลยนะฮะศูนย์แปดหนึ่งสามเจ็ดห้าสองสองสี่หนึ่ง
อืม ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
ครับ
นะครับอ่าขอฝ่ายขอสายพี่ดำรงได้เลย
ได้ครับ
นะฮะจัดไปนะฮะตรงนี้นะครับใครอยากจะจัดงานนะ
อืม
ค่ะ
รื่นเริงคึกคืนนะฮะได้หมดด้วยนะครับมานะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะฮะสำหรับนะครับร้องเพลงร้องแล้วอันนี้คือนะครับพี่ดำรงเนี่ยร้องเพลงมานะฮะตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับได้ข่าวว่าได้มีโอกาสไปแสดงภาพยนตร์ด้วย
เออนอกจากร้องเพลงยังแบบว่ามีบทบทบาทในด้านของการแสดงด้วย
เออฮะ
ก็ก็มีมีตั้งแต่อ่าเมื่อสิบปีที่แล้วก็เล่น
ค่ะ
เมื่อกี่ปีนะฮะ
<laughs> พี่ดำรงอุตส่าห์เมื่อปีที่แล้วนะ
อ๋อหลบเสียงไปพักละ
สิบปีที่แล้วก็น่าจะเคยชม มนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม
อ๋อมนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟเอ็ม
อืมค่ะ
นะฮะ
ใหญ่หนังใหญ่
หนังใหญ่ค่ะ
ครับผม
แต่
แล้วก็
แล้วก็ล่าสุด
ครับ
ล่าสุดเลยกับเรื่อง
รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน
อ๋อ
อ่า
นี่เรื่องนี้เองเพิ่งเพิ่งลาลงไปไม่นานนี่เอง
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวคงใครที่อยากจะติดตามเนี่ยคงจะได้ติดตามนะครับทางทางอ่าซีดีเนาะ
อ่า ทางซีดี
หลากหลายที่อ่าติดตามได้แน่นอน
เออ
ครับ
ตัดไป
พี่ดำรงเล่นเป็นอะไรคะ
อืมไม่บอกให้ไปดูติดตาม
ครับผมไม่
นี่เอาว่าไปหาไปแอบดูแล้วกันเนาะ
เนี่ยนะฮะนึกว่าจะอธิบายสักเล็กน้อย
แล้วก็ อย่ากระพริบตา
อย่ากระพริบตา อย่าอย่าเอาเอานี่ถ้าถ้าคนแบบไปดูในโรงอย่ากินป๊อปคอร์นถ้า
บอกเลย
ถูกต้อง
ก้มกินปุ๊บนี่ขึ้นมาอ้าวหายไปละ
เฮ้ยหาไม่เจอ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับพี่นะตรงนี้นะครับแล้วก็ภาคแรกล่ะภาคแรกพี่ดำรง
ภาคแรกก็
เมื่อสิบปีจำได้ไหมอันนี้นี่แสดงเป็นอะไรเป็นพี่ดำรงเลย
ภาคแรก ภาคแรก ภาคแรกนี่ก็เล่นเล่นเป็นตำรวจ
อ๋อเล่นเป็น
อืม
เป็นเป็นสาย
ตำรวจ
ตำรวจ
สายสืบอ่าเป็นสายลับ
นี่นะครับแล้วก็ภาคสองนี่เล่นเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลย
อ่าพลิกบทบาทแน่นอน
ภาคสองให้ติดตามเอาเอง
เออนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยนะครับจะได้เจอเจอกับพี่ดำรงเนี่ยที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
<laughs> ที่ไหนบ้าง
ครับผม
อ่า
มีคิวไปแสดงที่ไหนบ้างตอนนี้คืออ่าประเทศไทยนะครับไปมา
เมืองนอกก็ไป
เร็วที่สุดก็คือวันที่สิบเจ็ดที่ระยอง
ครับ
ค่ะ
วันที่วันที่สิบแปด สิบเก้าอยู่สิบแปดอยู่เชียงใหม่สิบเก้าอยู่เชียงราย
โอ้
โอ้โหคือ
ก็เรียกได้ว่า
ทั่วประเทศเหมือนเดิม
ทัวร์ทัวร์ทั่วไทยใกล้บ้านคุณนะครับตรงนี้ก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยไปมาเกือบหมดละ
ครับ
นะฮะขาดอีกไม่กี่จังหวัดเองนะฮะอย่างที่บอกไว้
<laughs> เบตงเนี่ย
<laughs> อย่างที่บอกไว้ขาดอีกไม่กี่จังหวัดนะฮะเออนะครับก็สามารถไปเจอกับพี่ดำรงได้เลย
ครับ
นะฮะตรงนี้
ติดตามทางเฟซก็ได้นะครับถ้าที่แฟนแฟนคลับที่ว่าอยากจะไปพบไปเจอกันไปฟังเพลงก็ดูทางเฟซผมก็ได้นะครับ
อ่า Facebook ค่ะ
ครับ
Facebook คือ
ดำรงวงทองภาษาอังกฤษ
พิมพ์ดำรงภาษาอังกฤษนะคะดำรงเว้นวงทอง
อืม วง อ่า
ไป search ไปคลิกไลค์กันนะคะแล้วก็ติดตามเอ่อผลงานแล้วก็คิวงานแสดงได้ด้วย
นี่ ครับ ได้เลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงอัลบั้มนี้นะครับที่ปล่อยออกมาสิบสองเพลงนะครับอยากจะถามว่าเป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
ค่ะ กระแสตอบรับเป็นอย่างไร
ครับผม
ก็ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มโปรโมทไปบ้างแล้วแล้วก็
ครับ
กระแสตอบรับตอนนี้การโปรโมทก็เราก็ทยอยโปรโมทไปเรื่อยๆ
อ่าฮะครับผมนะฮะก็คือแบบทุกคนก็รออยู่รอผลงานของพี่ดำรงด้วย
ค่ะ
ใจเย็นๆครับเพราะว่าเพลงเพลงอมตะเนี่ยเราสามารถหยิบไปฟังเมื่อไหร่ก็
ก็ได้อ่าแต่ถ้าอยากได้แบบ
ก็ได้
นะฮะ
อัลบั้มเต็มเนี่ยต้องไปตามงานคอนเสิร์ตก่อน
ได้ครับ
ครับ
แน่นอนใช่ไหมคะมีแน่นอน
นะฮะแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดอัลบั้มนี้เนี่ยดีแบบแฟนๆแบบชอบอย่างเงี้ยนะครับอัลบั้มหน้ามีชุดสองไหม
มีครับเพราะว่าอัลบั้มด้วยรักสลักใจนี่จะเป็นจะเป็นตั้งชื่ออัลบั้มชื่อเดียวเลยแต่จะมีอัลบั้มชุดที่หนึ่ง
สำหรับเพลง
หนึ่ง
ด้วยรักสลักใจหนึ่งด้วยรักสลักใจสองด้วยรักสลักใจสี่
อืม
ครับผม
แต่ศิลปินก็ใครจะเป็นผู้ถ่ายทอดก็ติดตามดูแล้วกัน
อ๋ออันนี้แบบว่ามีวางไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่า
แน่นอน
นี่นะฮะ
<laughs> ได้ติดตามแน่นอนค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับเมื่อกี้ที่ถามไปบอกว่าได้มีโอกาสไปแสดงภาพยนตร์แล้วนะครับถ้ามีเรื่องหน้าติดต่อมาเนี่ยพี่ดำรงไปไหมฮะ
ก็
เล่นไหมครับ
ชอบไหมดีกว่าชอบงาน
เล่นครับ
<laughs> ถามว่าชอบไหมดีกว่านะฮะ
แสดงไหมอ่ะ <laughs> ชอบงานแสดงด้วยหรือเปล่า
ยากกว่าร้องเพลงไหมฮะยากกว่าร้องเพลงไหม
เออ มันเสียเวลามากกว่าแล้วก็ยากกว่านะ
ยากกว่าปกติเราร้องเพลงจนจนเราแบบอันนี้หรือเปล่า
อืม จะ <laughs> ต้องบอกจริงๆร้องเพลงก็ยากนะ
อืม
ครับผม
เพลงลูกทุ่งยังไงก็ยากอยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าพี่ดำรงร้องมายาวนานก็
นี่
อ่า
เออเออ
เลยแบบว่าธรรมดาไป
นะครับในอนาคตนี้ไม่แน่พี่พี่ดำรงอาจจะเปลี่ยนสไตล์มาร้องเพลงแบบช้าๆซึ้งๆแบบเศร้าๆมาก
ใช่
เศร้าๆบ้าง
ปกติเพราะเป็นคนพี่ดำรงเป็นคนแบบหน้าเด็กอยู่หน้าหวานอยู่นะ
อ่า
เวลาร้องเพลง่
ใช
ร้องเพลงแบบพวกแบบเพลงแบบรักๆเนี่ยหน้ามันจะดูแบบ
ได้
มีความสุข
บอกแล้วส่งสายตาจริงๆสายตาออกมาก
เออ
แต่แต่เพลง
เลย
เพลงเพลงช้าเนี่ยมีมากแต่ว่าเพลงเร็วนี่มีน้อย
อืม
อ๋อแต่เป็นเพลงมันจะเป็นระดับแบบ มีเดียมอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ช้ากลางๆหน่อย
ใช่
กลางๆ
อ่า
กลาง
กลางๆหรือเปล่านะครับขนาดเมื่อกี้ร้องเพลงช้าที่สุดเศร้าที่สุดใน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 ชีวิตแล้ว
ๆอืม
นะครับหน้ายังดูแบบเปี่ยมสุขอยู่เลยนะฮะจัดไปนะฮะโอ้โหสุดท้ายแล้วนะครับพี่ดำรงครับใครที่อยากจะนะครับติดตามนอกจากมีแฟนเพจแล้วนะครับติดตามค่ายแล้วนะฮะมีมีทางอื่นไหมฮะมี
ครับผม ครับ ก็มีทาง <coughs> ทางอะไรนะ
อินสตาแกรมเล่นไหมคะ
อินสตาแกรมก็มี
อ่าอินสตาแกรมชื่อว่าพอดีเมื่อสักครู่เห็นแอบเล่น iPhone ก็คิดว่าเอ๊ะต้องมี
นี่ อ่า
Instagram แน่นอน
อินสตาแกรมก็มี
ค่ะ
ก็ติดตามได้ทาง เฟซอินสตาแกรม
ครับ
ทาง ข่าว
อ่าฮะ
บันเทิงต่างๆนะ
อืม
ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทำงานต่างจังหวัดต่างๆด้วย
ครับก็ อืม
นะฮะสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้พี่ดำรงฝากผลงานอัลบั้มชุดนี้หน่อยนะครับทำไมต้องฟังครับผมตรงนี้
ครับผม <laughs> ก็เป็นงานเพลงลูกทุ่งซึ่ง เป็นการรวมเพลงของพี่แอลเนี่ย ซึ่ง ยอดรักสลักใจเคยขับร้องเอาไว้แต่ว่า นำมาเรียบเรียงดนตรีใหม่ทำใหม่เพื่อที่จะสืบสานเพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่กับ
ค่ะ
รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปนะฮะ
อืม
ยังไงก็สนับสนุนค่ายเพลงชวนชมโปรโมชั่นนะครับซึ่งเป็นค่ายที่อยากจะสนับสนุนเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว
นี
ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมดำรงวงทองครับผม
่ครับผม นะ ครับผมนะฮะใครอ่ย่าลืมนะฮะจะติดต่องานแสดงเนี่ยศูนย์แปดหนึ่ง
นี ค่ะ
สามเจ็ดห้า สองสองสี่หนึ่งเลยนะครับนี่เลย
ขึ้นให้ด้านล่างของเราแล้วด้วย
จัดไปนะฮะยังไงวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะ
อ่า
ครับ
ครับที่ได้มาพูดคุยกับพี่ดำรงวงศ์ทองนะครับศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งท่านนะครับก็เรียกได้ว่าเสียงเนี่ยนะฮะน้ำตาลขึ้นมดเลยครับผม
นะมันอุ้ยเซลอีกแล้วอ่ะ
อ๋อมดขึ้นน้ำตาลตรงนี้นะฮะยังไงวันนี้นะครับขอบคุณพี่ดำรงวงศ์ทองมากเลยครับคุณครับผ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ม
ครับสวัสดีครับ
ะ
นะฮะรักกันชอบกันนะครับอุดหนุนนะฮะของแท้นะครับติดตามผลงานได้เลยนะฮะยังไงวันนี้นะครับเราสองคนนะครับผมไผ่ปฏิพัฒน์ช่วยเจริญจากเพลง
ค่ะ
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นเที่ยงถึงบ่ายสามอย่าลืมไปฟังนะครับผม
เอเอค่ะเอสนาจรัสสุริยพงษ์เพเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ
ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับวันเวลาดีๆแบบนี้นะครับพบกันแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ
ลูกทุ่ง คนธนบุรี
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา ตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ไม่หรือเก่า มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่าหรือมีรอยแตกร้าวติดทากาวหลอกตาตรงไหน สี่ห้องหัวใจ พี่นี้ยังคงไม่เอี่ยมเป็นใจแท้มิใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ พี่ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา เมื่อไรจะรัก เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสด ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ พี่พร้อมให้เธอทดสอบข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดีพี่ก็พร้อมจะมอบชีวีถ้าคนดีพิจารณา เมื่อไรจะรัก เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ พี่พร้อมให้เธอทดสอบข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดีพี่ก็พร้อมจะมอบชีวีถ้าคนดีพิจารณา